กูเองเนาะโอ้ค well, ันอก็แหงมือ <of> ค <riff aquilo> ิงบีบแล้วจะมาลำคาญอยู่นี่เลยนักมากที่บ้าเ็มไม่เ็มเงาโบเกมนะฮะบีบคิงเนี่ยเดี๋ยวให้ถุงมือบีกเลย ถ้ามันโคตมันจะบะฮื้อบีบแล้วไงโอ้ไปเลยเฮ้ยกระจายไฟแก่ตีแค่จับกันหนึ่กันึ่งหนึ่งเก้าจับมนเก็บจับทิที่วอก่านไดเนี่ยไม่ตัว hết Hè màu hèn à, cái tài đó à. ừ, mà bị bị nó hoàn té té cả, bớt tình trang rồi Ô, mà chưa có Anh này, Ô, bạch ai đó cái này à, à. Màu nè màu

ยกรอบบีบบีบกันบีบกันก็ไม่ได้โดนเลยเนี่ยอันนี้แอคชั่นมันนั่งกระไดเนี่ยนระตอกเนาะกระตอกให้มุ้งเหลียวอแอันนี้บีบแต่แท้อันนี้มาตีนยออ Ừ. And nhau <laughs> chết! How à, được? À? A bí buôn <bà>, <laughs> <lè>, à? <laughs> là gắn là hai a hack of bí buôn là một trăm một mươi hai môn. Oh, có chưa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 . chưa. Oh,

ơ, mất chứ cái đó nó. cái đó. À, mất cái đoạn, cái này. hát bát nó. hát bát nó. hát bát nó là. mất chút nó nó không chịu hát bát. mất bát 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 bát